ให้ไปแล้วนี่
อ่าได้ราคาแล้วโทรมาแล้วกัน
พี่ชาย
ว่างหนึ่งครับว่างหนึ่งคันนี้ว่างหนึ่งครับไม่เป็นไรครับ
วางหนึ่ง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 ฮันนี่ขึ้นมาดิฮันนี่
ว่างหนึ่งครับ ว่างหนึ่งครับฮะใครอ่ะ ให้คนในแก๊งครับใครเนี่ยโอ้
หนูไปด้วย
ไม่ได้ครับให้คนในแก๊งครับน้องไม่ได้ครับ
อ้าวหนูเป็นลูกนะ
เออไม่ทำงานทำการไงวะ
หนูคิดถึง daddy กับพี่บ๊อบบี้แล้วก็คุณอา
spoil ได้หน่อยได้ไหมรถมอสรถอะไรอ่ะอยากรู้
อืม อันนี้เลยนะหนูไม่มีใครพูดไม่มีใครโกใช่ไหมหนูขอ spoil ละกัน
เฮ้ย ปิดเสียงละปิดเสียงละ
แท็ก
นี่มันมอดตรงไหนวะ
มูแท็ก
แท็กโง่ๆเนี่ยนะ
กระตุกอะ ฮะแท็กดีตายแท็กดีมากอะ daddy ประมูลแบบยังไงก็คุ้มอะ
รถมอดดีรถมอดโอ้ย รถมอดดีไม่เอา อยากรู้รถมอดอ่ะรถมอด3 คัน จานโลปรับสดบอกมารถมอด3 คัน
อา อา50 R 50
อุ้ยเย้ไอไฮชอบเลยไอไฮชอบเลย
R 10ละ
คันนี้กูเอานะ
FC
คันนี้กูเอานะ
ของไอ
คันนี้
อา 50แล้วหนึ่ง
ไฮของไอไฮ
ทำเสียง ถูกมาก
คนมันเยอะคนมันเยอะ
มาแต่งมาแต่ง
ไอ้งอก R50 นะ
คนมันเยอะ
R50 นะงอก
มาแต่งมาแต่ง
50เลยนะ มาแต่งกันเลยมึง
จ้า
R50 งอกมึงต้อง
ผมอยากได้มาแต่งอ่ะ
R50
เอานะ
แต่ว่าอย่าบอก
เสี่ยวแต่ง
มึงบอก R50 ไอ้งอก
รถอะไรมั่งเอาดีๆ 50ล้านอะไรอีก
ไม่ เอา
R 50แล้วก็ บอกไม่ได้แล้วอ่ะแค่นี้จริงๆอ่ะ
กูคุยกับเอเลี่ยนอยู่ไงวะเนี่ย
อบอบอ่ะอบอบอ่ะ
รถกบเหรออูเยส
รถกบ
อูเยส
รถกบ
เฮ้ยนี่หนูไม่ได้ตั้งใจบอกนะนี่หนู อย่าเพิ่งเดากันไปเองเลยอย่าเพิ่งเดากันไปเองเลยหนูไม่อยากบอกหมดไงเดี๋ยวมันไม่เซอร์ไพรส์
อะไรนะ
บอกมาจะหมดละ
กูเดี๋ยวก่อนแก๊งเรามีเงินหรือเปล่าอันนี้
ไอ้งอกแต่ R50 มึงต้องเอานะงอกเออจริง
ประเด็นตอนนี้ต้องประชุมเรื่องเงินเลยตอนเนี้ย
โอ้ยเก็บตังค์แก๊งอีกนะโอ้ปวดหัวปวดหัวมาก
วันละ500,000ไหวเว้ยพวก
ซื้อรถประมูลหรืออะไรเนี่ย
กูมีไม่เยอะเลย มี 9M เอง ไหวปะวะ 9M
มี170,000ช่วยได้เยอะเลย
บอสครับ
ว่า
บอสมี140 โลขายไหมอ่ะ
ไม่ขายไว้เล่น มันลากเขาได้
อะไรนะ
กูเอาไว้เล่น
ไม่ขายเหรอ
เออไว้ลากไล่เขา
โอเคครับโอเค
ไอ้ปิ้งอยู่ไหนปิ้ง
10วัน 12 วัน ครับบอส
11 วัน
มีเงินไหม
ฮันนี่ดันอาวุธเสร็จอ่ะ
หนูได้อันนี้มา
บอสว่าอะไรนะ
33 ทีมัน
ถ้ากูถามเฮ้ยไรสาระวะเอาไอ้กูจะถามว่าเงินแก๊งเรามีเท่าไหร่
ให้พูดเลยเหรอบอส
ไม่แต่เท่าที่มึงเก็บกูคือน้อยมากนะ
น้อยครับน้อยน้อย
พูดเลยมีเท่าไหร่
ครับสอง
22 ล้าน
สองเนี่ยแหละครับสอง
สองเฮียอะไร
2 ล้าน
2 ล้าน ประมูลรถวันที่4นะ
ทัน
เอาไง
น่าจะทันนะครับถ้าทุกคนบูทเงินเพราะว่าตอนนี้ปิ้งไม่ได้ให้ทุกคนส่งของแล้วอะ
เพราะที่คุยกันไว้ว่าจะให้บูธอาทิตย์แรกใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับใช่
น่าจะได้อยู่
แต่ของเก่าเขายังไม่จ่ายกันเลยอ่ะ
ของเก่าของพี่เคลียร์แล้วนะสายงานขาวอะ
ของกูเหลืออะไรบ้างอ่ะอันเก่ากูจ่ายอันเก่าก่อน
เช็คแป๊บนึง
ดีนะยังไม่ตีไม้เหี้ยอยู่ขายของให้หมดเลยสัตว์แมวละไม้
140,000ปูน60
เรียกอะไร
ใส่งานดำเหลืออยู่เยอะมากเลยอ่ะ
603ครับบอส
เหลือใครบ้างอ่ะ
10 บวกอ่ะ
หมดละ
โอ้โหหนักจัด
ครับได้แล้ว
ไม่เราประเมินดีถ้าเราบูทกันนะเราจะเก็บวันเท่าไหร่ เดี๋ยวอะไรกี่วันวันไหนเฮีย
ที่ปิ้งคิดไว้คือบูธอาทิตย์แรกครับอาทิตย์แรก400,000ครับแล้วอาทิตย์ต่อไปอาทิตย์ละ200,000ที่คิดไว้นะบอสแต่ยังไม่รู้ว่าทุกคนโอเคหรือเปล่า
เราสรุปแล้วมันจะได้เงินประมาณเท่าไหร่อ่ะก่อนประมูลรถวันที่14อ่ะ คิดว่า
ถ้าส่งคนละ200,000ก็ จะได้ หลาย M อยู่นะบอสหลายประมาณ 5-6 M ครับ
เท่าไหร่นะวันละเหรอ
อาทิตย์
อันนี้คือ
อาทิตย์ละ
กวนเรื่องอาวุธพักไปก่อนเลยไหมคนในแก๊งเราอะ ไม่ต้องดันแล้วอะ รถนะเว้ยสำคัญมากเลยนะบอกตรงสำคัญกว่าทุกสิ่งเลยนะ
ไม่ตอนนี้ไม่ได้ดันใครอยู่แล้วบอส
ไม่ถึงแบบคนในแก๊งอะให้หยุดดันอาวุธตัวเองก่อนเลยอะ
หาเงินอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่เพราะว่ารถสำคัญมากนะ แล้วมันมีแค่3 คันอะ
ต้องเรียกประชุมก่อนไหม ประชุมกันอีกสักรอบ
เรียกอะไรก็ได้ครับ
จะมาเองขวา
ว่า
จะไม่มีเฮ้ยกี่ที่อ่ะ
3 คันอย่างนั้นเราต้องได้สักคันอะแต่ถ้ามึงบอกว่า วันที่14เราเก็บเงินได้แค่ 5M อะกูบอกว่า ไม่น่าได้เฮียอะไรเลยอะเราจะได้นั่งมองอะ
ไม่ถ้าอาทิตย์ละ400,000เหมือนที่คุยกันก็ได้ประมาณ
16
15 ล้านประมาณนี้มันไม่เต็ม40สล็อตไง
ใช่สล็อตเรา35บอสตอนนี้
ได้ประมาณ15 ล้าน
มันจะเหนื่อยไปไหมนะ ที่น้าบอก
ถ้าน้าไม่นะต้องถามคนอื่นไงต้องถือต้องบอกว่าต้องประชุมไง คือถ้าตีเป็นวันก็วันละ60,000ประมาณนี้60,000เอง
15 15ผมมองว่าไม่ไหววะนะคิวแก๊งอื่นน่าจะมีเยอะกว่านี้แน่ๆ
อืม จะวันละแสนเหมือนเดิมเหรอต้องถามคนอื่นต้องเรียกประชุมไง
เอาเป็นระบบนี้ไหมปิ้งแบบโลแบบจ่ายเงินแก๊งล่วงหน้าใครที่มีเงินก้อนเยอะๆอะมึงงงไหมเหมือนให้ แก๊งติดหนี้คนในแก๊งไว้อะงงปะ
ไม่งงครับไม่งง
เออถ้ารวมกันอะกูน่าจะไหว
อ่า
แต่แค่กูคนเดียวก็
ใครมีเยอะก็โถมเงินกันอะใช่
อืม
ใช่โถมเงินกันก่อนแล้วก็จดไว้ว่าใครให้ติดหนี้แก๊งเท่าไหร่อะไรเงี้ย
ป่ะโถมเงินกัน
เออนี่แก๊งติดเท่าไหร่อะ
บอสจะเอาเป็นรถแก๊งเหรอครับหรือว่า เพราะว่าปิ้งปิ้งเห็นกีฬา
มันต้องเป็นของแก๊งหรือเปล่า
ก็เก็บเงินซื้อรถประมูลอยู่นะบอส
มึงคิดว่าเราจะได้มากกว่าสองคันเหรอ ไม่คิดตรงนี้ด้วยนะมีแค่สามคันนะ
ว่ารถไว้ก็ดีนะเพราะว่ารถมัน มีแค่3 คัน
เราจะมีโอกาสได้สองคันเลยเหรอ
บ๊อบว่าไงอะ
อืม ถ้ารวมแบบถ้ารวมเงินคนในแก๊งอะ สองคันนะมีโอกาส แต่สามไม่น่าได้ แต่เห็น นายกเขาพูดเกี่ยวกับเรื่องอันนี้อยู่นี่ไม่รู้ว่าจะมี limit หรือเปล่าต่อแก๊งแก๊งอาจจะเป็นแก๊งละคันหรือเปล่าอย่างเงี้ย
เออน่าจะแก๊งละคันต้องรอลุ้นอีกทีอันเนี้ย เดี๋ยวหมดยังทำไมมาแค่นี้วะ
มันใกล้ดีแล้วครับ นี่4 ทุ่ม
งั้นเราไม่ต้องเก็บหนักมากไหมล่ะปิ้ง ก็ไม่ต้องหนักก็เอากลางๆอ่ะแล้วก็เดี๋ยวรวบรวมเงินกันดีกว่าจะได้ไม่ต้องเหนื่อยคนในแก๊งมากด้วย
ต้องถามอะ ว่าบางคนที่มันมีเงินเยอะๆว่ามันแบบเก็บไว้ ประมูลรถเองหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ถ้าจะเอาเป็นของแก๊งก็ต้องเข้าใจอะ เป็นรถแก๊งอะ หรือไม่ก็ให้คนออกเยอะเป็นคนขับไหมงั้นอะ
อันนี้เห็นด้วยบอสสมมติถ้ารวมเงินเป็นรวมเป็นทุกคนมารวมเป็นเงินแก๊งอ่ะก็ให้คนถือเยอะก็ให้เป็นคนขับรถคันนั้นไปก่อน
อืม
แล้วแก๊งก็ คืน
ใครออกเยอะสุดก็คนนั้นขับไปก่อนอะ เพราะว่าคนที่มันตั้งใจทำของมันมาเองก็ อยากขับไง
ไม่สุดท้ายเราก็แบ่งกันอยู่ดีเว้ยแต่ก็จะเรียงลำดับความสำคัญของคนที่
ใช่ใช่ใช่ จ่ายเยอะก่อนอะ
เออจ่ายเยอะใช่
ต้องเข้าใจเขาด้วยไง
แต่ในมุมกูถ้าแก๊งเราได้คนเดียวกูว่าโอเคแล้วนะ
โอเคแล้ว
เราก็ เราแบ่งให้แก๊งอื่นได้มันก็ได้จะได้
บัตรประกันที่เขาขายกันอยู่ที่เท่าไหร่
ทุกคนสนุกอ่ะ
อ่าเยอะ
เดี๋ยวนะ
อ๋อเยอะไป
เองจะซื้อเหรอ
ปิ้งขอถามก่อนทำหมดถ้าอาทิตย์หนึ่งอะทุกคนหาเงินได้ max สุดอะเท่าไหร่
ว้ายตายอีกแล้วสติ๊กกู
เป็นลมเลยติ๊กถามเรื่องเงิน
สองรอบแล้ววันนี้เป็นลมเลย
เอาทีละคนก่อน แบบ max สุดเลยอะ
200,000
ละรายอาทิตย์เหรอ
อาทิตย์นะ
อะไรอาทิตย์ไม่รู้
ไม่ต้องหนักมากอะปิ้งเพราะทั้งรวมเงินกันกูว่าไหววะ
เพราะว่าปิ้งมีตัวเลขในใจละบอสไอเรื่องรายอาทิตย์อะ
หุยที่น้องโอ้โห อะไรนะ
คือเรื่องรายอาทิตย์อะปิ้งมีตัวเลขในใจแล้วครับว่าจะเก็บเท่าไหร่แต่ปิ้งอยากจะถามทุกคนว่าทุกคนโอเคที่เท่าไหร่ แบบทุกคนหาเงินได้แม็ก ต่ออาทิตย์อะ หาได้มากสุดเท่าไหร่ เพราะว่าบางคนมันฟาร์มไม่เหมือนกันนะครับบอสอย่างปิ้งกับน้าแบบมันแป๊บเดียวอะครับ
เอแซฟ
ไอแซฟก็มาลงที่นี่เหรอครับเนี่ย
เมื่อวาน JK วันนี้เอแซฟนะ
ฝันประมาณนี้ เดี๋ยวหลังรีคุยกันทีก็ได้ปิ้งเรื่องเงินอะว่าแก๊งไหวแค่ไหนแต่ไม่ต้องรีดมากอะไม่อยากให้เหนื่อยกันเนี่ย แค่นี้ก็เหนื่อยกันมากพอละ แบบชิวๆอะ
โม่ฟาร์มรอบเมืองกับไอ้นี่ใช่ปะ โม่
อ่าใช่ใช่
อาทิตย์หนึ่งได้ max สุดเท่าไหร่
ลุงผมตีติดแล้ว
มันอยู่ที่เราเว้ยถ้าขยันนะ
แล้วจะตีต่อไปเนี่ย
พอก่อน
พูดมาเลยเป็นตัวเลขอะ
โอเค
แต่6 ชั่วโมงเอ้ย3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงมันได้แค่30,000นะรถ100 โลอ่ะ20,000 30,000เอง
ต่อวันใช่ไหมเนี่ย
ต่อชั่วโมงเป็นชั่วโมงอ่ะ2-3 ชั่วโมงเนี่ย
โอเคครับ เลขอะไรครับ
กูอยากมีใครสักคนในแก๊งเราที่แบบเดินมาแบบงงๆแล้วแบบ สัก 50M เลยมีไหม
ผมเองก็เป็นได้นะคนแบบนั้นอะ
แต่กูมองว่าเราได้แน่ๆหนึ่งคันอะอย่างต่ำแต่ถ้าเราแบบ ตั้งใจจริงๆกูว่าสองคันก็ไหวนะถ้าสภาไม่เบรกเราอะ
เฮ้ยกูเปิดธนาคารไม่ได้ว่ะไงวะแก้ไงอะ
เอาเป็นอย่างนั้นแหละบอส
บ๊อบ50
เก็บปกติเอ้ยเก็บแบบกลางๆแล้วก็น่าจะคนที่เยอะสุดได้
ไปเยอะก็โถมช่วยกันโถม
ใช่
ค่อยโปะอ๋ออย่างนี้ฮะ
ใครออกเยอะสุดก็ได้ไปขับรถ
ใช่ต้องถามตอนนั้นด้วยผมว่าตังอ่ะน่าจะพอคันหนึ่งแน่ๆอ่ะผมว่าน่าจะพอคันหนึ่งนะ
งั้นตามนั้นอะไรปิ้งเอาแบบเก็บปกติไม่ต้องบูทมากอ่ะ เดี๋ยวช่วยรวมเงินกันดีกว่าไม่ต้องเหนื่อยกันด้วย
มันมีคนรวยอ่ะมีอยู่แล้ว ไอ้ล้าก็รวย
นี่ก็ลุ้นว่าสภาจะให้เรา จะจำกัดไหมว่าแก๊งละคัน วันที่14หรอ ประเทศเปิดประมาณช่วงไหนวะ เปิดได้ประมาณเกือบ60วันป่ะก็ตีเป็น2เดือนป่ะแสดงว่า2เดือนมาทีใช่ไหมรถประมูลหรือว่ายังไงวะ ใช่ไหม
ไม่รู้เลยอ่ะ
ไม่แน่ใจอันนี้อาจจะเป็นครั้งแรกป่ะครั้งแรกแบบว่าเปิดประเดิมอ่ะ แต่ต่อไปอาจจะเดือนละครั้งหรือเปล่าไม่รู้อันนี้
ต่อไปอาจจะ3 เดือนครั้งอะไรเงี้ย
ฟองเหงื่อแห้งเลยนะ
ปีละครั้งหรือเปล่า
ไม่มีคอนเทนต์รีวิวรถเลยนะ
ถ้า3 เดือนครั้งต้องเตรียมเงินไว้เยอะหน่อยอ่ะ
ไม่แล้วถ้าผมประเมินก็คือตั้งแต่เปิดมามันจะครบ2เดือนแล้วไงแล้ววันที่14มันก็อีกแค่ไม่กี่วันครบ2เดือนอะ ไม่รู้ต้องรอดูเดือนหน้าจะรู้เลยว่ามันจะมายังไงอะ เดี๋ยวหลังรีมาลองรวบรวมเงินไหม ลองแบบใครมีเยอะอะไรเงี้ยแล้วลองให้ปิ้งบวกดูอะ
อึ้งดีโป้มึงกระซิบทำเหี้ยอะไร
เงียบกริบไปนะโป้มีเงินเยอะเหรอมึงแหมเงียบไปนะ
มีแสนเดียวพี่
ช่วยได้เยอะเลยเฮีย
ไอเนี่ย
เอาไอ้บาสเอ้ยตามไอ้บาสมาดิไอ้งอก
กี่อันนะ
พี่ชื่อผมโพสเอง
อยู่บ้านอยู่ตัว
เดี๋ยวหลังรีลองรวมเงินกันขำๆดูใครที่กระเป๋าหนักๆอ่ะแบบมีแบบหลักล้านขึ้นไปอ่ะ
ว่าจะขอตีก่อน
งั้นหลังรีผมอาจจะต้องเข้ามานะก็รวมคนกระเป๋าหนัก
อุ้ยเย็ด
เช็คแป๊บ
เปิดกระเป๋าไม่ได้วะ
กระเป๋า
เปิดธนาคารไม่ได้
รอรี
ตรงนี้ไอ้บ๊อบมีหลาย
ยัดกาชาเพิ่มดีวะเฮียเอาเหนียวกันเหนียวไว้เผื่อแม่งประมูลแพ้
อ๋อก็รับรถ2 ล้าน
ยัดกระชัยอีกสัก50,000ไหม แต่ดีนะผมไม่ตีไม้เลย
100K ก็นับดิกูก็มี
ยังไม่ได้ของไปเตียวขายของไม่หมดเลยไอ้เหี้ย ไม้ไว้ก่อนเลยเดี๋ยวนี้ขอรถก่อนไอ้เหี้ยไม้แม่งเมื่อไหร่ก็ได้อะอยู่ในตู้อะไปอยู่ที่โต๊ะอะ ยัดอีกเหรอกูมี 10M มึงจะให้กูยัดอีกเหรอ
ขอถามเรื่องเที่ยวหน่อยเรื่องเที่ยวมัน ได้ไหมอ่ะคิดว่า พอไหมอ่ะ ถึงสล็อตอ่ะ
กูมีจะ 10M นี้มึงให้กูยัดอีกเหรอ
อันนี้ถามใครถามปิ้งเหรอ
ใช่ใช่
สล็อตมันตอนนี้มัน35 คนนะครับ
มีคนรอเข้าไหมอ่ะกี่คนอ่ะ
เอ้ยผมกูขอจองหนึ่งที่นะ
เอาแล้วไงเอาแล้วไง
ตัวละครลับ
เอาแล้วไง
แจ็คเดอะริปเปอร์
อือหือ ขออนุญาตแบนนะ
ถ้าบอสจองก็เหลือ4 ที่ครับ
เฮ้ยแต่คนนี้เป็นแบบว่าขอเก็บเงินไม่หนักนะปิ้งเดี๋ยวแม่งมีปัญหาอีกเอาแบบเขามาอยู่ไม่นานอ่ะ เฮียนี่เงียบทรงนี้คิดหนัก เปลืองค่าซอสนะบอส 2M นะนี่มันเนี่ยกูเดาคำพูดมันออก
อันนี้แล้วแต่
มา
อันนี้แล้วแต่เลยอ่ะแค่ลองถามดูเฉย
ผมไม่เล่นพี่จะเอาใครเข้าอ่ะ
เรื่องน้องเทลไงบอส
เทลเรื่องเทล
เทลไหนวะ
เห็นบอกว่าคุยกับ
ที่บอสคุย
อ๋อแก๊งไอ้นี่ป่ะแก๊งวานาบีป่ะ
ไอ้วันนาบีอ่ะ
ใช่ครับ
เป็นไอ้นี่นี่โนหนึ่งปากหลามอะไรนะ
จักรพรรดิที่นู่น
ได้อยู่นะ
ตอนนี้ไม่ใช่ละตอนนี้ไม่ใช่ละ
ว้าย
เป็นพี่แทนตอนเนี้ย
อุ้ยเยส เวโมซะ
จริงไหมเนี่ยพี่
ไม่ใช่พูดเล่น
ขี้หมู
เขามีของยังไงคนนั้นอ่ะชื่ออะไรนะขอ
มีปากหลามแล้วพี่
มีปากหลามมีแท็กแก๊งมีวอลครบหมดเลย
มีรถ
กูถามหน่อยดิใครจะเล่นกับพวกเราวะเนี่ยไอ้เหี้ย หัดดึงตัวโง่ๆมาบ้างได้ไหมแบบอย่างไอ้นาดอย่างเงี้ยอย่างไอ้จ่อยอย่างเงี้ย
ล่าสุดไอ้นาดมาเยี่ยมอยู่นะ
หาตัวโง่ๆมาบ้างเว้ยไอ้เหี้ยเอาแต่ตัวเก่งมาใครจะเล่นด้วยวะ
ผมโง่ครับ
ไม่ไอเทียวก็โง่ไอเทียวอ่ะ
ทำไมไม่ทำแก๊งไอ้วันนาบีไปเลยวะไอ้เหี้ยเอาดึงคนเข้ามาขนาดนี้ แน่เดี๋ยวรอดูเลย
อะไรมึงตอบสิมึงตอบสิกูไม่เกี่ยวมึงตอบเลย
ทำไมต้องดึงคนเก่งๆมาด้วยหรือลักกี้มีแต่ไก่นี่เดี๋ยวเราดู
หรือกลัวแพ้หรือเปล่า
น่าจะมือที่สามนะ
เอาอย่างนี้แนวทางแก๊งใหม่ใครเก่งแบบเก่งเกินไปเอาออกแก๊ง
โอ้โห
สนใจไหม
แรกแหละดูทรง
ผมมงอย่างเดียวอ่ะ
อย่างไอ้เจ๊เนี่ยอุ้มเอ๋อเก่งเกินปะพักสล็อตก่อนเลย สนใจไหมนี่เผื่อจะได้มีแก๊งมาแบบกล้าห้าวกว่าเราเพิ่มขึ้นไงอยู่งี้เหงานะเว้ย
ผมมองว่าบัตรประกันมันมีแล้วแต่มันก็น่าจะกล้าเล่นกันมากขึ้นแล้ว
จริงว่ะจริงว่ะไอ้ปิงคิดแล้วตอนนี้โอ้บอสค่าสล็อต 2M บอส โอ้บอสเอ้ยอะไรนี่
ใครเป็นหัวหน้าไอ้วานาบีวะ
พี่ไฮไลท์ครับ
กูขอเป็นไอ้นี่วะผู้ก่อตั้งอ่ะได้ไหม
อะไรนะพี่
เป็นปะล่ะ
กูขอเป็นผู้ก่อตั้งไอ้วานาบีได้ไหม
ได้พี่ได้เอาเลยพี่
เออมึงไปสร้างแก๊งแยกดิน้องเดี๋ยวกูเสกของให้มึงเล่นแล้วตีกับกูสักปีหนึ่งได้ไหมจะได้ไม่เหงา
โอ้
ตีให้แบบเบื่อขี้หน้าไปเลยอะ ได้ไหม
ใครไม่ออกขออนุญาตเตะนะ
อุ้ย
อุ๊ย
หายตัว